ครับผมครับ สวัสดียามแลงครับ 4-5 โมงแลงครับพี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งบัดนี้ครับ ถ่ายใส่แดดเบิ่งครับ ผมก็เห็นแดดครับ แดดก็ออกครับพี่น้อง เบิ่ง ปวดครับ เบิ่งพี่น้องเด้อ โอ้ย คักขนาดเลย ลูกสาว 6 เดือนครับ KF31 ครับ ขาล่ำบึกเลยครับพี่น้องเด้อ ความสูงลูกนี่ก็ 130 บวกลบเลยพี่น้องเด้อ บือลึงน้ำแต้มล่างย้อนโอต้น เบิ่งคักๆ ขาเป็นมัดเป็นมัดครับ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย งามๆ ครับพี่น้อง ผู้ใดมักงัวใหญ่ ไซส์ใหญ่ เบอร์ใหญ่ครับ 150 บวกลบครับ รับประกันแข้งขาให้ 15 มื้อครับพี่น้อง เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยครับ ลูกตัวที่สองครับ บรามันของแท้ครับ นี่แหละ เป็นหนอกโจโก้ครับ งัวอ่าง งัวโพน งัวดูกหมูแล้วครับ จ่อยบ่เป็นครับ เบิ่งเลยครับ เบิ่งใส่แดดเลยครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่ เบิ่งถ่ายคลิปนั่นมันฝนตกครับ สีอาจสิบ่ดีปานใดครับ นี่เบิ่งเลยครับ ปวด หนาปึกครับ บีบบ่บุ่มเด้อครับ หนังหนาซาใหญ่ดีครับพี่น้อง ว่าเอาไปเลี้ยงครับ แม่ได้เครื่องดำแดงเครื่องอมเด้อครับ แล้วลูกได้เครื่องดำเครื่องโบดครับพี่น้อง เบิ่งวนให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งคัก 39,500 39,000 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ กกหางใหญ่ หัวหางลามดี ลากดิน นมดีครับ นมดี นมงามเลยครับ นมซี บ่มีติ่งครับ สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ย เอาเหี่ยวไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้อง เขาเจ้าบ่จำเป็น เขาเจ้าบ่ขายเด้ คันเขาเจ้าสบายดีนี่ เขาเจ้าบ่ขายหรอกครับ นี่เขาเจ้าบ่ขายสบาย เจ็บออดๆ แอดๆ เลี้ยงบ่ไหวก็ขายครับพี่น้อง งัวเงินแสนครับพี่น้อง เบิ่งโลด ตัวคุ้มครับ กินบ่กินก็บ่จ่อยครับ งัวแบบนี้ครับพี่น้อง ถ่ายเต็มพื้นเลยเด้ครับ เบิ่งถ่ายบาน กกหางใหญ่ครับพี่น้อง เฮ้ย แม่มันก็ขึ้นแล้วเด้อครับ เจ้าของเขาว่าขึ้นแล้วครับ เขาเจ้าบ่ได้ทับ เขาเจ้าขายครับ มักพ่อใดไปใส่เอาเด้อครับพี่น้อง เห็นผลงานมันจังซี่แล้วครับ พอลูกตัวนี้ก็เป็นลูก KF31 ใส่ตัวใดก็ออกมาดีหรอกครับ ครับมันใหญ่ปานนี้แล้วครับ ผมว่า ใส่ของนอกเลยผมว่า แยกเพศเอาอีก เอาตัวแม่อีกครับพี่น้อง ลูกสอง โอ้ ถือว่าคุ้มอ่ะครับ ว่าพันธุ์ใหญ่เนาะ ขาใหญ่ ลำบึกครับ 39,000 ครับ พูดคุยกันครับ ใกล้ๆ ครับ ก็คุยกันได้ครับ ถามกันได้ครับสบายสบายครับ นั่นแหละ ลูกก็เครื่องดำเปื่อยๆนะครับ เครื่องห้างเผิงเลยลูก งามครับหนังหนาซายใหญ่ดีเรื่องย้อนอ่อนตัวนี่ดีครับ หนังอยู่ปวดครับพี่น้องเนี่ย เพื่อนลางนะ ไปพี่น้องเบิ่งครับก่อนพิจารณาขาเหยียดเล็บเหยียดซักเจ็กดีเล็บดี เล็บงามเด้อพี่น้องทั้งคู่หน้าคู่หลังเลย มีสีมีเงื่อนครับ ถือว่าได้ครับ นั่นแหละ นะปึ๊กเย็นสง่าผ้าเผยดีครับ นอกโจโก้ปานงัวผูล่ะครับพี่น้องมึงรถ งาม โอ้ ซื้อไปเก็บไว้ครับผู้ใดมีเงินครับนั่นแหละ ผมยังอยากเลี้ยงอยู่เลยครับมันมีผู้เบิ่งให้ นั่นล่ะมีแต่ไปก็ไป เบิดมือเบิดเกินสิงัวบ่ได้กินหญ้ากินน้ำท่านแหละบ่มีไผเบิ่งให้ครับนั่นแหละ คุ้มสุดคุ้มครับพี่น้อง 39,000ครับ เบิ่งแม่ น้อยครับ แม่เลี้ยงข้าวเปียกแม่นวล ลูกแดงใจไว้ดีอยู่นี่ครับลูก 3-4 เดือนครับ นี่มีบือมีเรื่องครับ แม่ก็ถือว่าบ่น้อยดีครับพี่น้อง แม่ความสูง140บวกลบได้กินยาดีดี นี่ ครับเครื่องดำเครื่องบดคอขาดำนะครับลูก อยากอยู่น้ำแม่ดิ ถ้าแม่นี่บ่สนใจลูกเลยพวกนี้ผมกินหญ้าไหมครับพี่น้อง หญ้าน้ำนี่เนี่ยมันกินหญ้าไหมกินหญ้าบานควายวะงวดตัวนี้มันก็เห็นนี่ เบิ่งขวดครับ <laughs> ปวดเลยบ่สนใจกับน้ำกับหยังเลยเบิ่งเลย เลี้ยงง่ายกินง่ายแท้ครับงัวแม่นี่ 16,500เหี่ยวไว้ไว้ครับพี่น้องงัวสองโตสองหัวใจ มันงัวหน่อยดิ กลางไปหาเงี้ยเลยดิครับพี่น้อง เลยเบิ่งมันกินหญ้าครับพี่น้องมีหญ้ามันกินลงดิ หญ้าน้ำก็คักเลยดิหญ้าฝนตกต้นปล่อยน้ำลง เฮ้ย ลูกแรกครับเรียกง่ายกินง่ายเอาไปเรียบร้อยพี่น้อง เนี่ย เฮ้ยกินหญ้าไหม บ่ได้สนกับน้ำกับหยังเลยวะ หางก็ถือว่าบ่เขินหรอกครับเลยคอเข้าลงมาคือละครับ แม่นี่ได้เครื่องดำเครื่องอม ดำแดงครับ มือเรื่องนี้ครับ 16,500ครับ นี่ลูกสาว ลูกสาวก็บ่ขี้ไล่แดงเข้มแดงบดครับ ลูกสาวนี่ค่อยจะจอบเขาตะคอกละ จะเข้าคอกละยังน้อยก็ได้5 โมง 6 โมงเข้าคอกละครับ นี่ครับ เดี๋ยว หูดำเต็มใบเลยดิเนาะอยากเมาอย่างดี คอขาดำ อ้าว จะน่าเบิ่งครับก็มีโทรมาแล้วล่ะครับ โทรมาถามกันอยู่ว่าท่านพร้อมมาไหน กับโคใหญ่นี่ เงินบ่ท่านพ่อเงินมาท่านถึงบอกว่าหามามันพ่อ <laughs> อยากได้อยู่ เอาให้มันได้ครับ เป็นแต่เรื่องครับนั่นแหละ ผมว่ามันสุดคุ้มครับงัวใหญ่ โอ้ย มันงัวตัวเดียวเนาะงัวสองตัวเนาะ แม่แบบนี้เนาะ เอา พิจารณาเบิ่งพี่น้องเบิ่งคักผมไต่พี่น้องเบิ่งคัก ใต้ใส่แดดให้เบิ่งพุ่นน่ะมันเย็น บั้นท้ายดำๆมันแม่นหยังเด้ครับบ่แม่นปานดำเด้อ ขี้ติด ว่านอนคอกขังคอกก็จังซี่ล่ะครับ ขี้ เนี่ยบ่เสร็จบ่ล้างมันจังซี่เนาะคันรูปเสร็จเช้าเสร็จแลงมันก็สิแปลนลิ้นโลดแหล้วนี่คนบ่ได้สนใจปานนั้นเจ้าของป่วยเนาะ ซั่นเขาเจ้าสิขายเด้อ นั่นแหละบ่จำเป็นเขาเจ้าบ่ขายเด้เขาเจ้าซื้อแพงๆมาแสนกว่าสิมาขาย 3-4 หมื่นนี่มันก็ขาดทุนคักอยู่ล่ะ จำเป็นล่ะครับยังขาย เอาครับผม สิส่ำนี้ล่ะคลิปที่2แล้วครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับสวัสดีครับ